สวัสดีครับผมไอซ์จาก YouTube กบลเวนะครับวันนี้เราจะมาเดิน quest เรามาคุยกันเรื่องรักครั้งแรกกันดีกว่ามาเริ่มจากเต้ยเลย
มึงไม่เอาขวดเบียร์ขวดอะไรหมุนตรงกลางก่อนนะวะไม่ไอ้ quest เนี่ยเราล้มเลิกไหมแล้วก็ซื้อใบ 1,000 นั่นน่ะอุ้ยการ์ด
ไอ้เต้ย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 
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับภายในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปพบกับโลกใหม่ใน Ragnarok Landverse ซึ่งวันนี้เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่มาฮะ
ชวนตี้หน่อยดิรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยว
รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวไข่คนละ10 ฟองไหมล่ะ
เอาแล้วพี่จ๋าพี่จ๋า
เอาเราจะเดิน quest ไหม
ไปเดิน quest กันดีกว่าไอที่เราจะทำคือ Into the World ใช่ไหม
นี่ก็คือ map ใหม่ที่กำลังอัปเดตเข้ามาครับผมจำได้ว่าผมเคยเล่นสมัยนานมากแล้วครับ map นี้เนี่ยมันจะ drop กระทะด้วยครับเป็นกระทะของมองผมบอกเลยว่าเป็น monster ที่เราต้องการมากครับไอกระทะใบนี้แหละ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไหนวะ
เดินขึ้นมาบนเลยบนสุดอะ
บนสุดเลยเหรอนี่กูจะออกวาปะนะ
เข้าวัดมาเลย
อันนี้ใครเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย โอเคอันนี้คือยังไงอันนี้คือหลงทางใช่ไหม
ไม่รู้แป๊บนึงนะอ่านก่อนเดินเข้าไปเลี้ยวในล็อกที่3
ไม่และไอ้หนุ่มนี่มันเดินตามนี่มันรู้ปะเนี่ยหรือตัวใคร
ไม่รู้มันกดเดินตามไปเฉย
โอ้ยไอ้หนุ่มนี่ รู้ทางเปล่าถามมันก่อนดิคุยก่อนเดินตามนี่ รู้ทางไหมเต้ยถาม เดินตามทำไม เอาชิบหายแล้วมันมาตามกูแทนแล้ว
นี่มีตัวนี้
ตัวนี้นะครับผม
ใครยังไม่ได้ทำ quest นี้นี่มาดูคลิปผมทำตามได้แน่นอนอันดับแรกเราก็ต้องมาคุย NPC ตัวนี้ก่อน
อาเดบาลัน
คุยกับตัวนี้
คุยกับตัวนี้
ฉันมีบางอย่างจะให้คุณเจลปี้300 อันโอเค
คือต้องเอาเทอราปีมาให้มันใช่ไหมโอ้โหเฮียการตลาดจัดดูดิเต้ย
ป่าเท่าไหร่
อรพันธ์
มึงบ้าเจลปี้อะไรพัน
โอ้ยเฮียเทอราปีแม่งเฮียเคลือบคาราเมลหรือเปล่า เอ้ยคุณมี301เฮียอย่างเอา
จริงไหมเนี่ย
เหมือนเตรียมแล้วอะเหมือนแบบเตรียมมาเลยอะปะบะโอเคโอ้ยเต้ยเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายดึงไปเลยเนี่ย300 มันเท่าไหร่เอง
โอ้ยเฮียเจลปี้อันละพันในสัตว์ตากูจะบอด
300,000 บาทไป
ตอนแรกเนี่ยผมก็งงว่าเตอร์มันจะเอาเจลปี้มาจากไหนครับทีนี้ใครอยากรู้ต้องดูอันดับแรกครับมาเมืองอัมบาร่าครับแล้วก็มาคุยกับตัวนี้แหละมันคือจะต้องเอาของมาแลก
ครับ อันนี้คืออะไรอะอุมบาอุมบา
นี่เราจะเอาเนื้อเนี่ยน่องเนี่ยไปแลกเจลปี้เนี่ยอยากทำ quest มึงก็รอกูเลยกูอึมบาบากับมันอะแป๊บนึงอะ
อ่ะโอเคอุมบาบากับมันอันนี้คือเทคนิคดีๆนะคือใครทีู่
บาบาอัมบาบ
ไม่ได้ติดตามสตรีมเมอร์นี่ก็คือจะพลาดเลยนะสิ่งดีๆความรู้ที่มีให้ตลอดนะ
นี่ข้อมูลนี้คือมีผู้เล่นชั้นสูงเท่านั้นที่รู้
โอ้โห ถูกต้องก็คือคนที่อยู่บนตึก
อึมบาบูอูบาบามึงดูกูใส่ไอ้เหี้ยคอสบามูลไอ้เหี้ยแต่กูต้องมาแลกเจลปี้
ใส่คอร์สประมูลเลี้ยงสัตว์ legend ตัวใหม่แต่ว่านี่แหละครับคือวิถีของคนรวยนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาจะคิดเล็กคิดน้อยหมดว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราไม่ต้องใช้เงินแลกได้ทุกอย่างนะครับบางอย่างเราก็แค่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง
ไม่จริงๆมึงซื้อเนื้อมาช่วยกูแลกได้นะจะได้ไวขึ้น
และเราก็แลกกันจนเสร็จครับก็มาส่ง quest ภารกิจต่อไปเนี่ยเขาจะเอาแร่ฮะเป็นแร่ที่ผมไม่มีในคลังเลยครับเพราะผม search แล้วดูแล้วผมไม่เจอเลยครับพวก ruby emerald คือผมไม่มีเลย
อันนี้บุมบาบุมบาได้ที่ไหนไหมมีไหม
ไม่มีบึมบาเลยอันนี้แป๊บนึงผมต้องใช้ท่าไม่ตายอีกแล้ววะไม่อยากทำเลยจริง
ถ้าไม่ตายคือยังไง ว่ามาถ้าไม่ตายคือ
ผมก็ส่องจอยเต้ยดูว่าเฮ้ยมันมีเคล็ดลับอะไรวะอ๋อมันเอา gift box มา
เอามาแบ่ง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 มา100มาเดี๋ยวช่วยเปิดมาบะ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  emerald โหมาทุกอย่างยกเว้น emerald กับ ruby
คือเราสามารถหาแร่ได้จาก gift box ด้วยนะครับแต่ผมเนี่ยหาไม่เจอครับยังเปิดไม่หมดเลยเต้ยบอกว่าเอามาเดลมาเพราะว่าเจอแล้วผมก็ได้มาครับ ruby กับ emerald
เราต้องไป กิฟเฟน
ไปกิฟเฟนนะครับผม
อันนี้คู่แข่งสวัสดีครับผมไอซ์จาก YouTube กันมันเวแล้วเนี่ย
เฮ้ย emerald 1เม็ดเอาไปแล้วก็ ruby 1เม็ดเอาไป เรียบร้อยมันเอาไปแล้วอ่ะคุยก่อนปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บมันบอกให้ไปอิสลูดอิสลูด
เนี่ยครับพอจบกิฟเฟนมาก็มาอิสูดครับเมืองนักดาบครับแล้วก็มาทางซ้ายหน่อย
คุยกับตัวนี้นะครับ
พอคุยเสร็จปุ๊บก็ไปเมืองพรครับแล้วก็ขึ้นไปที่เดิมเลยครับที่เราไปคุยกับ NPC ตัวแรก
มาครับมาหาคนนี้นะฮะ
พอคุยเสร็จปุ๊บก็ไปเมืองไลท์เฮลเซนครับตามผมมาแล้วก็ตรงขึ้นไปตาม map เลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดินตามไปเต้ยครับไม่รู้ว่ามันไปถูกหรือเปล่า
อันนี้มันคาฟ้านี่
เดินเข้าไปข้างในสุดบันไดแดงทางขวามือไปชั้น2
บันไดแดงนี่บันไดแดงอะไงต่อไม่ต้องเข้า warp นี่ไงนี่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  ไม่มีอะไรเลย
คุยกับตัวนี้ไง
คุยกับตัวนี้แค่คุยทุกตัวเลยเฮ้ยไอ้เต้ยมันเข้ามาได้
นี่คุยตรงกลางอะข้างบนอะ
อ่ะคุยละคุยละเจ้ามาจากคนที่ว่าตอนนี้เจ้าลงทะเบียนแล้วแต่ข้าจะเล่าเรื่องสถานการณ์ของเราที่นี่ฟังก่อนข้าขอเริ่มเล่าเลยละกันโอเค
เรื่องแอสวาราคัมเนี่ยฟังนะ มันเป็นเรื่องยาวมากนะแอสวาราคัมเนี่ยที่นี่ไม่ใช่โลกของมนุษย์แล้วมันคืออะไรกันแน่
โอเคจบ
พูดเหมือนฟังทำเหมือนเคยครับคือแม่งอ่านไปแป๊บนึงแล้วก็ไม่รู้เรื่องกด enter รัวๆครับแล้วก็มาตามผมเลยครับใครมาไม่ทันก็ดูจากช่องพี่ไอ้จาก
เนี่ย ไป
YouTube กมลเวครับไม่รู้แกอัพหรือยังฮะใครหลงทางอะไรเนี่ยเปิดช่องแกรู้หมดเลยเพราะตอนนี้ผมต้องเร่งแล้วครับเพราะว่าผมต้องการไปลากกระทะ
สวัสดีครับผมไอซ์จาก YouTube กบลเวนะครับวันนี้เราจะมาเดิน quest แอสวาราคัมกันนะครับ
ไม่แน่ใจนะนี่ quest New World เปล่า
เอาเฮ้ยมันได้พิมพ์อะไรอ่ะเขียนแค่เขียนชื่อลงตรงนี้ชื่ออะไรวะ
ชื่อพี่ไง
ใช่เหรอมันรู้จักชื่อเราด้วยเหรอ
อ้าว โอ้โห แต่ตอนสมัคร ID พี่สมัครชื่อพี่ปะล่ะอันนี้ถ้าพี่ไม่ได้ใส่ชื่อพี่ก็คือไม่ได้นะ
เฮ้ย
รู้ใช่ไหม
เฮียแล้ว
เป็นเนี้ย
เอาดีๆโอเค นายอนุทินได้เป็นสมาชิกของพันธมิตร3อาณาจักรแล้วโอเค
เห็นว่าไหม
เห็นไม่ต้องเข้า
เข้า
อ๋อแล้วมึงไม่เข้าไปวะ
คุยแม่งทุกตัวเหมือนกัน
คุยแม่งทุกตัวเหมือนกันอ่ะคุยละมีอันนี้ระหว่างทางระหว่างเดินทางนี่มีเรื่องแบบเรื่องคอขาดบาดตายไหมพอจะแบบเล่าให้ฟังได้ไหม
ไม่มีเลย ที่เสร็จอย่างนี้
อ้าว
พอคุยเสร็จแล้วมันจะคุยกับกาดตรงกลางอ่ะ
จบ คุยแล้วนี่มันไม่ให้เราไปไหนนี่
มันส่งเรามาแมปมาซานมอลอก
ไม่มามันไม่ส่งไปอะทำไงอะ
พี่ทำตัวนั้นพี่ทำ quest สตาร์มอลอกยัง
ผมก็เดินมงไอ้ยามนี่จนแบบทำไมมันเข้าไม่ได้ว่าเดี๋ยวทุกคนต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าโคตรฮา
ยัง ทำ quest ซาตานมอลอกกะมนเว
ผมก็เปิดดูช่องพี่ไอซ์ครับว่าเพจสตาร์มาหลอดมันทำยังไงว่านั่งดูไปสักพักหนึ่งดู NPC อยู่ตรงนี้พอลองเดินมาดูเอ๊ะทำไมมันไม่มีวะ
เฮียไม่มี NPC อ่ะไอ้เต้ยช่วยด้วย
ซื้อเลย1,000
โอ้โหใช้เงินแก้ปัญหา อันไหนวะ
จนสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปดึงใบสตาร์มาหลอดแต่ตอนนั้นผมก็งงว่าทำไมกูไม่ซื้อ quest ผ่านด่านอันนี้ไปเลยวะ
ชัวร์หรือเปล่าวันนี้
เออนี่แหละชัวร์ หรือไม่ใช่วะ
ไอสัตว์กูเดาไม่ผิดเลยเฮีย
quest ที่จะทำเลย
คุยอากาศตรงกลางคุยอากาศตรงกลางคุยอากาศตรงกลางตัวกลาง
อันไหน
เฮ้ยมึงรู้ตัวคำว่าตัวกลางเหรอวะ
ไอ้เฮียนี่มันตัวริมไม่ใช่หรออ๋อตัวกลางโอเคโอเคไอ้เฮียมันอยู่ขวากูนี่เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนี่
นั่นไง
เอาแล้วนี่กูเสียตังค์ฟรีเหรอ
เดี๋ยววะ น่าจะเสียฟรี เสียไปเหอะไอ้เหี้ย
คือฉันนั้นควรจะติดเธอสักก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปตรง ABC ตรงกลางครับเพื่อไปรับ quest อีกทีหนึ่งผมบอกเลยว่าขั้นตอนนี้แม่งรอโคตรนานเลยครับแต่ว่ามันมีอะไรตลกระหว่างทางที่เรารอด้วยเดี๋ยวรอดูเลย
เรากำลังทดสอบต้องเจอคนอื่นอยู่ดังนั้นถ้าไม่มีธุระกับข้าก็ไว้มาหาที่หลังโอเคไปนั้นเรากลับก่อน
ดูเหมือนว่าเขาจะให้เรากลับครับผมก็เปิด warp บอกเต้ยว่าไปเขา warp กันครับแต่เต้ยแม่งนั่งนิ่งเลยครับไม่กระดิกเลย
ไหนเล่าเรื่องสมัยตอนเด็กๆที่โดนขโมยยางลบอ่ะ
คือตอนนั้นน่ะเป็นเด็กผู้หญิงมันมาหยิบยางลบผมไปใช่ไหม
อืม
แล้วผมวิ่งไปห้องน้ำเลย
ฮะ
วิ่งไปทำไมอ่ะอ่ะ
ฟังผมนะผมวิ่งไปห้องน้ำ
อืม
เอาตีนผมมาชุบเอารองเท้าผมอะรองเท้านักเรียนเมื่อก่อนเบเกอร์อะ
อ่า
ชุบน้ำวิ่งกลับมาที่ห้องแล้วก็เตะจนแห้ง แล้วบอกว่าอย่ามาขโมยยางลบผมอีก
แล้วมึงจะไปชุบน้ำทำไมแล้วก็วิ่งมาเตะให้มันจนแห้ง
แต่เราจะได้รู้ไงว่าเราควรหยุดตอนไหน
<laughs> เฮียถ้ายุคนั้นมีอินเทอร์เน็ตนี่น่าจะลงข่าว Facebook อะ
ใช่
เฮียรอดตัวไป
มันทำได้ทีละคนจริงเหรอวะเนี่ย
ได้ feel เหมือนกำลังเปลี่ยนสวอตที่ต้องรอต่อแถว ที่นี่ลมแรงนะ
อย่าเก
เฮ้ยมาอีกแล้วเต้ยบอกเขาดิต่อคิวดิเดี๋ยวเขาแม่งแซงคิวกันอะกูกดรัวๆเลยกูดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ไป
ผมก็ไม่รู้ว่ามันติดอะไรครับคือแม่งเข้าไม่ได้สักทีนึงเหมือนจะมีคนทำภารกิจก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อะไรเอ่ยมีรูตรงกลาง
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ดิอะไรเอ่ย
โดนัท
<laughs>
<laughs>
นี่ไม่อะไรเอ่ยมีรูกลมๆมีรูตรงกลาง
ห่วงยาง
มันต้องตอบว่าโดนัทเอาไหมอะไรเอ่ยกลมๆมีรูตรงกลาง
โดนัท
ไม่คิดว่าเป็นห่วงมั้งเหรอ
นี่ พี่ตามเอาละจดไปเล่นกระถางแล้ว
เรามาคุยกันเรื่องรักครั้งแรกกันดีกว่ามาเริ่มจากเต้ยเลย
ไอ้สัส
<laughs>
มึงไม่เอาขวดเบียร์ขวดอะไรหมุนตรงกลางก่อนนะวะ
<laughs>
ไม่ไอ้ quest เนี่ยเราล้มเลิกไหมแล้วก็ซื้อใบ1,000นั่นน่ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ไปไหนเลยนะเว้ย
โอเค
เฮ้ยเอาไง
อะไรนะ15 นาทีคืออะไรอ่ะอ่านดิอ่านภาษาอังกฤษเดี๋ยวดิอ่านไม่ออกเต้ยอ่านให้ฟังหน่อย
Head of Head and Shoulder Adventure Around Here 15 นาที
เออโหกูไม่ต้องอ่านแล้วเฮีย Head and Shoulder
<laughs>
คือฟังผมนะมึงนับหัวหนึ่งอะถ้ามึงตามหลังใครคนหนึ่งอะ15 นาที
<laughs>
นับไปเลยอะกี่ชั่วโมงอะ
ทำได้กี่โมงอันนี้เต้ยเข้ามาเต้ยเข้ามาห้องนี้เข้ามาอันนี้รอ อีก2คนนะว่าผมกับเต้ย รีบไหมบอกว่าถ้ารีบผมให้ก่อนได้
เหมือนได้นั่ง feel แบบสมัยเปลี่ยนสวอตเลยครับผมบอกเลยนั่งคุยชิลๆกันตอนนั้น
เฮ้ยเอ้ากูได้แล้วว่ะพี่ทำ
เอ้า
กูได้แล้วเอ้า
เอ้ย
คุยดิคุยคุยคุย
กูอยู่เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุย โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดฝั่งซ้ายก่อน
เขาบอกไปไหนไปด้วย ได้เลยขึ้นรถมาเลย
นี่ครับผมก็เป็นสถานที่ map ใหม่ที่เราเข้ามาครับผมก็เดินทัวร์เลยครับเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างวะเพราะผมไม่เคยเล่น map นี้เลย
อันนี้คือเราจะพาไปดูแมปก่อนไหม
ไปรีวิวก่อนนี่นะครับก็เป็น เดี๋ยวตัว
อันนี้
นี่อันนี้นะครับเป็นผึ้งดิสโก้นะครับก็เกิดจากการที่มีสถานะดิสโก้ติดกันโอ้โหตายแล้ว
พอเราเที่ยวแบบนั้นเสร็จครับก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้จะเป็น map ที่ผมตามล่าเลยครับเป็นตัวที่ drop กระทะ
ผมจำได้ว่ามันจะเป็นตัวแบบขุยขุยปุยปุยไปโอ้ยว้าวโอ้ย หนาวมากเลยที่นี่ โอ้ยเต้ยอยู่ไหนเต้ย
ข้างล่างพี่พาไปดูแมมมอสไม่รู้มันยังอยู่ไหม
ไหนแมมมอสอยู่ไหน
แมมมอสเป็นบอส
ไม่ใช่แมมมอสดิมันคือตัวอะไรอะที่มัน drop กระทะ
ไอทาทาโชไง
ไอกานาโชเดไอแมนยูนะ
นี่คือทาทาโชตัวที่ดอกกระทะ กระทะคืออาวุธมองที่ดีที่สุด3รู
ไอตัวนี้เหรอ
เอออาชูราไปดิเปิดดอก เป้ง
เงียบ เต้ยยิงดีเต้ย
พี่กาชูให้หมดไปดิ
โอ้โห เป้ง ปัง ไอเต้ยเอาปะ
พี่จะฆ่าคนหนึ่งอาดีอาดีลองดูพี่ต้องตีก่อนนะไม่งั้นยิง
อันนี้มันแมปพีเคได้เปล่า
โอ้โห
ไอเต้ยไอเต้ย ไอเต้ยเอาปะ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 เอาแอดปะ ออโตเมตออโตเมตไอเต้ยแกล้งยิงผิดดิเอาหน่อยดิ
พี่เอาดิ
โหเอ้ย
โอ้โห ต่อยหนอนนี่เฮีย อุ้ยการ์ด
ไอเต้ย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  การ์ดการ์ดการ์ด
การ์ดมาดิ
หยิบดิไหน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 
เฮียดวงดีจัด
อยู่ไหนอยู่ไหนการ์ดอยู่ไหน
ตกการ์ดที่อะไรวะ เก็บไปละ
ไอเต้ยไอเต้ยเฮียเขานอนเขานอนเขานอนนานเลยเต้ยเขานอนนานเลยเต้ยเฮียกูออกเกมก่อน
ATK อาวุธ 5 ไม่แล้วพี่ไปต่อยเขาทำไมไม่กลัวก็ดราม่าเหรอ
ไอเฮีย map PK
ดราม่าอะไรวะฆ่าคน
บอกละ
เฮียพี่ทามเกินไป
บอกละ
แล้วไปฆ่าเขาทำไมถ้ากลัว
ก็เมื่อกี้บอกการ์ดตกการ์ดตกก็เมื่อกี้บอกการ์ดตกไม่ใช่หรอก็นึกว่าตัวมันยิงตก สรุปตกใครตก
ไม่ใช่ ผมยิงตกพี่ไปฆ่าเขาทำไม
โอ้ ยแล้วเสียงดังทำไม วะ
เป็นไงกันบ้างครับ map ใหม่เดี๋ยวคลิปหน้ามี guild war friendly บอกเลยว่าโคตรมันติดตามไว้เลยนะถ้าใครยังไม่ติดตาม